ครับพี่น้อง Hosanna Home Church ทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ข้างบ้านนะครับขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้มาพบกันในทุกวันอาทิตย์เพื่อที่จะนมัสการพระองค์เพราะพระองค์ทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ ก่อนที่เราจะไปนมัสการเรามาอธิษฐานก่อนในเช้าวันนี้นะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสร้างฟ้าสร้างสวรรค์และแผ่นดินโลกวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายมายืนต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์เพื่อที่จะนมัสการพระองค์เพื่อที่จะโมทนาพระคุณพระเจ้าผ่านบทเพลงการนมัสการในวันนี้ขอการทรงสถิตของพระองค์เกิดขึ้นท่ามกลางการนมัสการในวันนี้ที่จิตวิญญาณข้าพระองค์ทั้งหลายจะสัมผัสถึงการทรงสถิตของพระองค์วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายจะโห่ร้องส่งเสียงยกย่องสรรเสริญพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอมาพบพระองค์ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับนมัสการพระเจ้าร่วมกันนะครับ
เรา ขอนมัสการพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าจอมราชา พระชนบนบัลลังก์โสภาทรงนามว่าพระเยซู ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือพญามาร ครอบครองสวรรค์และโลกา ไม่มีสิ่งใดเป็นไป ไม่ได้สำหรับองค์ทรงนามเยซู เราจะยกย่องสรรเสริญชูมือนมัสการพระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา เป็นเสียงชาวาคำสดุดี แด่องค์พระผู้มีทรงนามเยซู เราขอนมัสการพระ องค์ทรงเป็นพระเจ้าจอมราชา ประทับบนบัลลังก์โสภาทรงนามว่าพระเยซู ทรงมีฤทธิ์อำนาจเหนือพญามาร ครอบครองสวรรค์และโลกา ไม่มีสิ่งใดเป็นไป ไม่ได้สำหรับองค์ทรงนามเยซู เราจะยกย่องสรรเสริญชูมือนมัสการพระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา เปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มีทรงนามเยซู เราจะยกย่อง เราจะยกย่องสรรเสริญชูมือนมัสการพระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา เปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มีทรงนามเยซู เราจะยกย่อง เราจะยกย่องสรรเสริญชูมือนมัสการพระนามผู้ทรงเป็นจอมราชา เปล่งเสียงถวายคำสดุดี แด่องค์พระผู้มีทรงนามเยซู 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 พระสิริ โอพระสิริ พระเจ้าจอมราชา บริสุทธิ์งดงามสง่า จอมราชา ของเรา เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา โดยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ พระสิริ พระสิริ พระเจ้าจอมราชา บริสุทธิ์งดงามสง่า จอมราชา ของเรา เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา โดยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์เราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา โดยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์เราจึงก้มกราบเราจึงก้มกราบเทิดทูนนมัสการ ด้วยวิญญาณที่ยกย่องและบูชา โดยเรามีพระเจ้าเดียว องค์ผู้เที่ยงธรรมผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ผู้ทรงครอบครอง ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรรค์ผู้ทรงครอบครอง ผู้ทรงครอบครองทั่วฟ้าและสวรร ข้าได้พบพระองค์ และได้รู้จักความรักนั้น ไม่มีสิ่งใด เทียบเท่าพระองค์พระองค์สมควรสรรเสริญข้าได้พบพระองค์ ข้า ได้พบพระองค์ และได้รู้จักความรักนั้น ไม่มีสิ่งใด เทียบเท่าพระองค์พระองค์สมควรสรรเสริญ พระเยซูทรงนำทุกสิ่งทรงเป็นความจริงยิ่งใหญ่ โดยพระนามพระองค์ข้าได้เชื่อและไว้วางใจ ไม่มีสิ่งใดเกินพระองค์ข้าได้พบพระองค์ และได้รู้จักความรักนั้น ไม่มีสิ่งใด เทียบเท่าพระองค์พระองค์ทรงควรสรรเสริญ พระเยซูทรงนำทุกสิ่งทรงเป็นความจริงยิ่งใหญ่ โดยพระนามพระองค์ข้าได้เชื่อและไว้วางใจ ไม่มีสิ่งใดเกินพระองค์พระเยซูทรง พระเยซูทรงนำทุกสิ่งทรงเป็นความ จริงยิ่งใหญ่ โดยพระนามพระองค์ข้าได้เชื่อและไว้วางใจ ไม่มีสิ่งใดเกินพระองค์ พระเยซูทรงนำ พระเยซูทรงนำทุกสิ่ง ทรงเป็นความจริงยิ่งใหญ่ โดยพระนามพระองค์ข้าได้เชื่อและไว้วางใจ ไม่มีสิ่งใดเกินพระองค์ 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 โอ้ข้ายกพระนามสูงสุด โอ้ข้ารักจะร้องเพลงสรรเสริญ พระเยซูทรงอยู่ภายใน ข้ายินดีพระองค์ช่วยให้ รอด ลงจากสวรรค์สู่โลกา สำแดงหนทางจากโลกาสู่กางเขนชำระความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์โอ้ข้ายกพระนามสูงสุด โอ้ข้ายกพระนามสูงสุด โอ้ข้ารักจะร้องเพลงสรรเสริญ พระเยซูทรงอยู่ภายใน ข้ายินดีพระองค์ช่วยให้ รอด ลงจากสวรรค์สู่โลกาส แดงหนทางจากโลกา สู่กางเขนชำระ ความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์โอ้ข้ายกพระนามสูงสูง ลงจากสวรรค์ ลงจากสวรรค์สู่โลกา สำแดงหนทางจากโลกา สู่กางเขนชำระ ความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์โอ้ข้ายกพระนามสูงสูง ลงจากสวรรค์ ลงจากสวรรค์สู่โลกา สำแดงหนทางจากโลกา สู่กางเขนชำระ ความบาปจากกางเขนสู่อุโมงค์จากอุโมงค์สู่สวรรค์โอ้ข้ายกพระนามสูงสูง โอ้ข้ายกพระนามสูงสูง โอ้ข้ายกพระนามสูงสูง
อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเยซู วันนี้ดวงจิตดวงใจข้าพระองค์ทั้งหลายยกย่องพระนามพระองค์พระนามพระเยซูเพราะพระองค์ทรงสมควรจะได้รับสุดท้ายนี้ขอพระเกียรติและพระสิรินั้นจงเป็นของพระองค์ทั้งในปัจจุบันนี้และสืบต่อไปเป็นนิรันดร์กาลขอพระคุณและสันติสุขอยู่กับพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกท่านด้วยเถิดขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ อาเมนครับ